ชาดกห้าร้อยชาติ สวัสดีค่ะ อรรถกถา อัพภันตรชาดก ชาดกว่าด้วยผลไม้ทิพย์ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ ผลไม้ทิพย์คือผลไม้ชนิดใดกันนะ มนุษย์ธรรมดาจะนำมารับประทานได้หรือไม่นะ มาฟังกันค่ะ ณ พระวิหารเชตวัน สถานที่ที่พระศาสดาประทับอยู่ ทรงเอ่ยเรื่องที่พระสารีบุตรเถระถวายรสมะม่วงแก่พระพิมพาเถรี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศพระธรรมจักรอันควร แล้วประทับอยู่ ณ กูฏาคารศาลา ในเมืองเวสาลี พระนางมหาปชาบดีโคตมี พานางสากิยานี จำนวนห้าร้อยนาง ไปขอบรรพชา แล้วได้บรรพชาและอุปสมบทในกาลต่อมา ภิกษุณีห้าร้อยรูปเหล่านั้นได้ฟังโอวาทของพระนันทกะ ได้บรรลุพระอรหันต์ ครั้นพระศาสดาเสด็จไปอาศัยประทับอยู่ในเมืองสาวัตถี แม่ของพระราหุลเอ่ยว่า พระสวามีของเราบวชได้บรรลุพระสัพพัญญุตญาณแล้ว แม้นโอรสของเราก็บวชอยู่ในสำนักของพระสวามี เราจะกระทำอะไรอยู่ในท่ามกลางเรือน แม้นเราบวชแล้วไปอยู่ในเมืองสาวัตถี จะเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระโอรสอยู่ จึงเสด็จเข้าไปสำนักของพระนางภิกษุณี บวชแล้วได้ไปยังเมืองสาวัตถีพร้อมกับอุปัชฌาย์อาจารย์ เห็นพระศาสดาและบุตรผู้เป็นที่รัก สำเร็จการในสำนักภิกษุณีแห่งหนึ่ง ราหุลสามเณรได้มาเยี่ยมพระชนนี ในวันหนึ่ง ลมในท้องของพระเถรีกำเริบ เมื่อพระโอรสเสด็จมาเพื่อจะเยี่ยมเยียน พระเถรีนั้นไม่สามารถจะออกมาพบได้ ภิกษุณีอื่นๆจึงมาบอกว่า พระเถรีไม่สบาย ราหุลสามเณรนั้นจึงไปยังสำนักของพระมารดาแล้วทูลถามว่า ท่านแม่ควรจะได้ยาอะไร แม่ดื่มรสมะม่วงที่ปรุงด้วยน้ำตาลกรวด แต่ตอนนี้พวกเราเที่ยวบิณฑบาตเลี้ยงชีพ จะได้รสมะม่วงนั้นมาจากไหน ราหุลสามเณรทูลว่า เมื่อหม่อมฉันได้ จะนำมาให้ทาน ก่อนจะออกไปแล้วกลับไปยังสำนักของตน ใบหน้าที่เศร้าปรากฏขึ้นชัดเจนจนกระทั่ง พระเถระกล่าวกับพระราหุลสามเณรว่า พระอุทรโรคลมในท้องแห่งพระเถรีผู้เป็นมารดาของกระผมกำเริบขึ้น แล้วอย่างนี้จะรักษาอย่างไร พระมารดาเล่าให้ฟังว่า มีความผาสุกได้ด้วยรสมะม่วงที่ปรุงประกอบด้วยน้ำตาลกรวด เมื่อสามเณรราหุลเอ่ยจบพระเถรีได้ตอบว่า ไม่ต้องกังวลไป เดี๋ยวสิ่งที่ท่านอยากได้ก็จะได้เอง ในวันรุ่งขึ้น พระเถระพาราหุลสามเณรนั้นเข้าไปในเมืองสาวัตถี ให้สามเณรนั่งที่โรงฉัน แล้วเดินไปยังประตูพระราชวัง พระเจ้าโกศลเห็นพระเถระจึงนิมนต์ให้นั่ง ในขณะนั้นเอง บ่าวรับใช้นำเอามะม่วงหวานที่สุกทั้งพวงจำนวนห่อหนึ่งมาถวาย พระราชาทรงปอกเปลือกมะม่วง แล้วใส่น้ำตาลกรวดลงไป ขยำด้วยพระองค์เอง แล้วได้ถวายพระเถระจนเต็มบาตร จากนั้นพระเถระออกจากพระราชนิเวศไปยังโรงฉัน แล้วได้ให้แก่สามเณรโดยกล่าวว่า เธอจงนำรสมะม่วงนั้นไปให้มารดาของเธอ ราหุลสามเณรนั้นได้นำไปถวายแล้ว พอพระเถรี บริโภคแล้วเท่านั้นโรคลมในท้องก็สงบลง ฝ่ายพระราชา ทรงส่งคนไปด้วยดำรัสสั่งว่า พระเถระไม่นั่งฉันรสมะม่วง เธอจงไปดูให้รู้ว่าพระเถระให้ใคร ราชบุรุษคนนั้นจึงไปพร้อมกับพระเถระ ทราบเหตุนั้นแล้วจึงมากราบทูลพระราชาให้ทรงทราบ ตั้งแต่นั้นพระเจ้าโกศลรับสั่งให้ถวายรสมะม่วงแก่พระเถรีเป็นประจำ ความที่พระสารีบุตรเถระถวายรสมะม่วงแก่พระพิมพาเถรี เกิดปรากฏในหมู่ภิกษุสงฆ์อยู่มาวันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายนั่งสนทนากันในโรงธรรมสภาว่า ดูก่อนอาวุโสทั้งหลาย ได้ยินว่าพระสารีบุตรเถระได้กระทำพระพิมพาเถรีให้อิ่มหนำด้วยรสมะม่วง พระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แล้วพวกเธอนั่งประชุมสนทนากันด้วยเรื่องอะไร เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลให้ทรงทราบแล้ว จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย สารีบุตรให้มารดาของราหุลอิ่มหนำด้วยรสมะม่วง ในบัดนี้เท่านั้นก็หามิได้ แม้ในกาลก่อน สารีบุตรนี้ก็ได้ให้มารดาของราหุลนี้อิ่มหนำมาแล้วเหมือนกัน แล้วทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาเล่าดังต่อไปนี้ ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติในเมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์ถือกำเนิดขึ้น เกิดในตระกูลพราหมณ์ในหมู่บ้านแคว้นกาสี พอเจริญวัยแล้วก็ไปเรียนสรรพศิลปศาสตร์ ในเมืองตักกศิลา แล้วดำรงฆราวาสอยู่ ต่อมาบิดามารดาล่วงลับไป จึงบวชเป็นฤาษี ทำอภิญญาและสมาบัติให้เกิดในหิมวันตประเทศ อันคณะฤาษีห้อมล้อมเป็นครูของคณะ ต่อเมื่อระยะกาลอันยาวนานล่วงไป เพื่อต้องการจะเสพรสเค็มและเปรี้ยว จึงลงจากเชิงเขา เที่ยวจาริกไปจนถึงเมืองพาราณสี จึงอาศัยอยู่ในพระราชอุทยาน ในขณะเดียวกัน ภพของท้าวสักกะเทวราชก็ปรากฏ เสียงครืนดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่ว จนเจ้าตัวถึงกับประหลาดใจ นี่มันเกิดอะไรขึ้น พระองค์ได้พิจารณาจนกระทั่งพบว่า เป็นเพราะ เป็นเพราะเดชแห่งศีลของคณะฤาษี ท้าวสักกะจึงพยายามหาทางให้ดาบสถูกทำลาย เพื่อให้วิมานของตนดำรงอยู่ได้ จนกระทั่งคิดแผนที่จะสามารถไล่คณะดาบสออกจากอุทยาน ในเวลาต่อมา ณ ห้องนอนของพระราชินี ท้าวสักกะเข้าไปในห้องแล้วประทับยืน แสดงตนให้รู้ว่าเป็นท้าวเทวราช แล้วเอ่ยกับพระอัครมเหสีว่า ผลของต้นไม้ชื่ออัมพพันตระเป็นผลไม้ทิพย์ นารีผู้แพ้ท้องได้เสวยผลไม้ทิพย์นั้นแล้ว จะประสูติพระโอรสเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ จริงหรือเจ้าคะ พระมเหสีถามอย่างสงสัย ใช่ อย่าลืมนะท่าน แจ้งพระราชาให้ทรงทราบเรื่องนี้ เมื่อพระมเหสีได้ยินดังนั้น ก็ทรงตอบตกลงทันที จนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้น พระนางมีอาการแพ้ท้อง จึงยังคงนอนอยู่ในห้อง ส่วนเหล่านางสนมต่างพาลงไปข้างล่าง ครั้นเมื่อพระราชาเสด็จมาถึงพระที่นั่ง ก็มองไปที่เหล่านางสนม แต่แปลกที่วันนี้ไม่เห็นพระมเหสีสุดที่รักของตน จึงถามเหล่าบริวารว่า พระเทวีไปไหน พระนางทรงประชวรพระเจ้าข้า เมื่อได้ยินคำตอบจากเหล่าบ่าวรับใช้แล้ว พระราชาจึงเสด็จไปยังสำนักของพระเทวีทันที พร้อมกับประทับนั่งบนข้างพระที่บรรทม แล้วทรงตรัสถามว่า น้องหญิง เธอเป็นอะไรหรือ ท่านพี่ น้องนั้นไม่ได้ป่วยเป็นอะไร แต่แพ้ท้องเท่านั้น แล้วเจ้าอยากกินอะไรเล่า ตัวน้องนั้นอยากกินผลมะม่วง ชื่ออัมพภันตระพระเจ้าค่ะ แล้วมะม่วงนี้มีอยู่ที่ไหน ก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวพี่จะลองถามท่านอำมาตย์ดูก่อนแล้วกัน ไม่ต้องเป็นห่วงนะ พี่จะหามาให้เจ้าได้อย่างแน่นอน จากนั้นพระราชาเสด็จประทับนั่งบนราชบัลลังก์ รับสั่งให้เรียกอำมาตย์แล้วตรัสถามว่า พระเทวีเกิดการแพ้พระครรภ์ อยากจะเสวยมะม่วงชื่อว่าอัมพพันตระ ควรจะทำอย่างไร อำมาตย์กราบทูลว่า ข้าแต่สมมุติเทพ มะม่วงที่ตั้งอยู่ระหว่างกลางมะม่วงสองต้น ชื่อว่ามะม่วงอัมพพันตระ พวกข้าพระพุทธเจ้า จะส่งคนไปยังพระราชอุทยาน ให้นำผลจากมะม่วงที่ตั้งอยู่ในระหว่างต้นมะม่วงทั้งสองต้น มาให้รับประทานแก่พระเทวีเอง ดีมาก พวกท่านจงนำเอาผลมะม่วงนั้นมา จากนั้นก็ส่งทหารไปยังพระราชอุทยาน ด้านท้าวสักกะได้บันดาลให้ผลมะม่วงทั้งหลายในพระราชอุทยานอันตรธานหายไป ไม่เหลือไว้แม้แต่ลูกเดียว ส่งผลให้เมื่อเหล่าทหารเดินทางไปถึง กลับไม่สามารถหาสิ่งที่ตนต้องการได้ เหล่าทหารทั้งหมดกลับมามือเปล่า พระราชาทรงตรัสถามว่า ใครกันกินมะม่วงหมด พระดาบสพระเจ้าข้า ทำไมถึงคิดเช่นนั้นล่ะ ก็เพราะว่าในขณะที่หม่อมฉันเดินทางไปถึง มีเหล่าฤาษีอาศัยอยู่ เมื่อพระราชาได้ฟังคำตอบเหล่านั้น ก็เกิดความเกรี้ยวกราดขึ้น จึงสั่งให้ทหารเฆี่ยนโบยตีและไล่เหล่านักบวชนั้นออกจากเมืองไป เป็นอันว่าแผนของท้าวสักกะบรรลุประสงค์ พระเทวีก็ยังทรงบรรทมอยู่ในห้องนอน โดยผูกพระทัยว่าตนนั้นจะต้องกินมะม่วงให้ได้ เมื่อพระราชาไม่ทรงเห็นลู่ทาง จึงสั่งให้อำมาตย์และพราหมณ์ทั้งหลายประชุมกัน แล้วตรัสถามว่า ท่านทั้งหลายทราบกันไหมว่ามะม่วงอัมพพันตระมีอยู่ที่ไหน ขอเดชะ ชื่อว่ามะม่วงอัมพพันตระ เป็นเครื่องบริโภคของเทวดา อยู่ภายในถ้ำทอง ป่าหิมพานต์ พวกข้าพระพุทธเจ้าได้ยินสืบๆกันมาประมาณนี้ ถ้าอย่างนั้นจะมีใครเล่าสามารถนำเอามะม่วงจากป่าหิมพานต์มาได้ สุวโปดก ลูกนกแขกเต้าที่พระองค์เลี้ยงไว้น่าจะได้ ท่านนี่ความคิดดีจริงๆ จากนั้น พระราชาจึงได้นำสุวโปดกนั้นมาแล้วตรัสว่า ดูก่อนพ่อสุวโปดก เรามีเรื่องที่จะขอให้ช่วยได้ไหม ท่านมีเรื่องอันใดหรือ พระเทวีเกิดแพ้ท้องอยากจะเสวยมะม่วงอัมพพันตระ ซึ่งต้นมะม่วงนั้นอยู่ระหว่างกาญจนบรรพตในป่าหิมพานต์ มนุษย์ไม่สามารถเข้าไปได้ ครั้งนี้เลยต้องพึ่งเจ้า ช่วยนำผลออกมาให้หน่อยได้ไหม ลูกนกรับคำทันที กระหม่อมจะนำมะม่วงมาถวายพระองค์จนได้ พระราชาให้สุวโปดกนั้นกินข้าวตอกเคล้าน้ำผึ้งในจานทอง ให้ดื่มน้ำเจือน้ำตาลกรวด ทาระหว่างปีกของสุวโปดกนั้นด้วยน้ำมันสุกได้ร้อยครั้ง แล้วอุ้มปล่อยไปในอากาศ ฝ่ายสุวโปดกนั้นแสดงการเคารพต่อพระราชาแล้วบินไปในอากาศจนกระทั่งถึงฝูงของนกแขกเต้า สอบถามถึงมะม่วงชื่ออัมพพันตระในหิมวันตประเทศ แต่ก็ไม่ได้คำตอบใดๆ สุวโปดกยังคงบินไปเรื่อยๆ จนผ่านภูเขาลูกแล้วลูกเล่า ฝูงนกแขกเต้ามากมาย แต่ก็ยังไม่ได้คำตอบใดๆ จนกระทั่งมาถึงภูเขาที่เจ็ด สุวโปดกเข้าไปหาฝูงนกแขกเต้าอีกครั้ง เพื่อถามหามะม่วง สหาย มะม่วงอัมพพันตระนั้นเป็นเครื่องบริโภคของท้าวเวสสวัณมหาราช ใครๆไม่อาจเข้าไปใกล้ ต้นไม้ทั้งสิ้นล้อมด้วยตาข่ายเหล็กเจ็ดชั้น ตั้งแต่ราก มีกุมภัณฑ์และยักษ์จำนวนพันรักษาอยู่ ถ้าเจ้าพวกนั้นเห็นเข้า ท่านจะไม่มีชีวิตรอด สถานที่นั้นเหมือนอเวจีมหานรก ประดุจไฟลุกอยู่ตลอดกัป ท่านอย่าได้ไปเลย ถ้าอย่างนั้นท่านช่วยบอกได้ไหมว่าทางนั้นไปเช่นไร นกแขกเต้าฝูงนั้นก็อธิบายทางให้ฟัง สุวโปดกจำหนทางได้แม่นยำตามที่นกแขกเต้าเหล่านั้นบอก จึงบินไปยังที่นั้นในเวลากลางคืน เพื่อพรางตัวจากยักษ์ที่ทำหน้าที่เฝ้าต้นมะม่วง ในคืนหนึ่งซึ่งเป็นเวลาที่พวกยักษ์กำลังนอนหลับ จึงเข้าไปใกล้ต้นมะม่วงอัมพพันตระ ค่อยๆปีนขึ้นไปทางระหว่างโคนต้นหนึ่ง ขณะนั้นตาข่ายเหล็กก็กระทบกันเสียงดังกรึกกรึก พวกยักษ์เหล่านั้นตื่นขึ้นเห็นสุวโปดกอยู่ข้างใน จึงจับเอาไว้โดยหาว่าเป็นโจรขโมยมะม่วง คิดหาวิธีลงโทษผู้บุกรุก เราจะใส่ปากกลืน ไม่ไม่ แบบข้าดีกว่า ต้องขยี้ด้วยมือทั้งสองแบบนี้ ขณะที่พูดก็แสดงท่าทางออกมา เหล่ายักษ์ที่ยืนดูต่างแสดงความคิดเห็นต่างๆ สุวโปดกนั้นแม้นจะได้ยินการลงโทษก็ไม่ได้หวาดเสียวเลย เรียกพวกยักษ์เหล่านั้นมาแล้วกล่าวว่า ท่านยักษ์ผู้เจริญ พวกท่านเป็นราชบุรุษของใคร เราเป็นราชบุรุษของท้าวเวสสวัณมหาราช สุวโปดก กล่าวว่า แม้นพวกท่านก็เป็นราชบุรุษของพระราชาองค์หนึ่ง แม้นเราก็เป็นราชบุรุษของพระราชาผู้เป็นมนุษย์เหมือนกัน พระเจ้าพาราณสีทรงส่งเรามาเพื่อต้องการผลมะม่วงอัมพพันตระ เรานั้นได้สละชีวิตเพื่อพระราชาของเรา ในเมืองพาราณสีนั้นนั่นแลจึงได้มา ก็บุคคลใดสละชีวิตเพื่อประโยชน์แก่บิดามารดาและเจ้านายของตน บุคคลนั้นย่อมบังเกิดในเทวโลกเที่ยงแท้ เพราะฉะนั้นแม้นเราพ้นจากกำเนิดเดรัจฉานนี้แล้ว จักบังเกิดในเทวโลกเท่านั้น บุคคลผู้กล้าหาญเห็นปานนี้แล้วย่อมได้ฐานะอันใด จะเป็นเทวสมบัติหรือมนุษย์สมบัติก็ตาม แม้นเราก็จะเป็นผู้ได้ฐานะอันนั้น เพราะฉะนั้นเราจึงมีแต่ความร่าเริงเท่านั้น ไม่มีความสะดุ้งในเรื่องนี้ ก็ท่านทั้งหลายจะทำเราให้สะดุ้งหวาดเสียวได้อย่างไร สุวโปดกนั้นแสดงธรรมแก่พวกยักษ์เหล่านั้น เมื่อฟังธรรมของสุวโปดกนั้นแล้ว มีจิตเลื่อมใสกล่าวว่า สุวโปดกนี้เป็นผู้ตั้งอยู่ในธรรม ใครๆไม่อาจฆ่าให้ตาย พวกเราจงปล่อยสุวโปดกนั้นเสียเถิด ว่าแล้วก็ปล่อยสุวโปดก พลางกล่าวว่า ดูก่อนสุวโปดกผู้เจริญ ท่านเป็นผู้พ้นภัยแล้ว ท่านจงไปจากมือของเรา โดยความสวัสดีเถิด สุวโปดกว่า ท่านทั้งหลายอย่าได้กระทำการมาของข้าพเจ้าให้เปล่าประโยชน์เลย จงให้ผลมะม่วงแก่ข้าพเจ้าสักผลหนึ่ง ยักษ์ทั้งหลายกล่าวว่า ท่านสุวโปดก พวกเราคงให้ท่านไม่ได้หรอก เพราะท้าวเวสสวัณ มานับไว้หมดแล้ว ถ้าขาดหายไปสักลูกเดียว ชีวิตของพวกเราก็คงจะหาไม่ แต่พวกเราก็สามารถบอกสถานที่ที่พอจะหาได้นะ แล้วสถานที่นั้นคือที่ไหน สถานที่นั้นอยู่ในระหว่างตาข่ายแห่งกาญจนบรรพตนี้ มีดาบสชื่อโชติรส ท่านบูชาไฟอยู่ในบรรณศาลา ชื่อว่ากาญจนปันตี ท่านเป็นกุลุปกะ คือนักบวชประจำตระกูลของท้าวเวสสวรรณ แล้วท้าวเวสสวรรณส่งผลมะม่วงไปถวายเป็นประจำวันละสี่ผล ท่านจงไปยังสำนักของพระดาบสนั้นเถิด สุวโปดกรับคำแล้วบินไปยังสำนักของดาบสนั้น ลำดับนั้น ดาบสจึงถามสุวโปดกนั้นว่า เธอมาจากไหน มาจากสำนักของพระเจ้าพาราณสีพระคุณเจ้า มาเพื่อต้องการอะไร สุวโปดกเรียนว่า พระเทวีของพระราชาแห่งกระผมเกิดความแพ้พระครรภ์ อยากเสวยมะม่วงสุก กระผมจึงมาเพื่อต้องการมะม่วงชื่ออัมพพันตระนั้น แต่พวกยักษ์ให้มะม่วงแก่ผมไม่ได้ จึงส่งมายังสำนักของพระคุณเจ้า พระดาบสกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นเธอจงนั่งคอยก่อน ลำดับนั้น ท้าวเวสสวรรณส่งผลมะม่วงสี่ผลมาถวายพระดาบส พระดาบสฉันไปสองผล ได้ให้สุวโปดกกินผลหนึ่ง เมื่อสุวโปดกนั้นกินมะม่วงผลนั้นแล้ว พระดาบสจึงเอามะม่วงอีกผลหนึ่งใส่สาแหรกคล้องคอสุวโปดกแล้วกล่าว เธอจงไปในบัดเดี๋ยวนี้ แล้วก็ปล่อยสุวโปดกไป สุวโปดกนั้นได้ผลมะม่วงนั้นมาถวายพระเทวี พระเทวีเสวยผลมะม่วงนั้นแล้วก็ยังความแพ้พระครรภ์ให้สงบระงับลงได้ พระราชาทรงชื่นชมโสมนัสอันมีการได้มะม่วง อัมพพันตระนั้นมาเป็นเหตุ แต่พระราชเทวีนั้นมิได้มีพระราชโอรส พระศาสดา ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ทรงประชุมชาดกว่า พระเทวีในกาลนั้นได้เป็น ราหุลมารดาในบัดนี้ สุวโปดกในกาลนั้นได้เป็นราหุล พระราชาในกาลนั้นได้เป็นพระอานนท์ ดาบสผู้ให้ มะม่วงสุกในกาลนั้นได้เป็นพระสารีบุตร ส่วนดาบส ผู้อยู่ในพระราชอุทยานในครั้งนั้น ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตาม ชาดกห้าร้อยชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ